สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาปั้นเสือนะครับ เริ่มจากเอาสีระบายสีส้ม มาปั้นเป็นกลมๆ
พอแล้วลูกพอแล้ว พอลูกนะ
เท่านี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ช้อน มินิมากด หรือใช้โมกดก็ได้
พอแล้วนะฝน
แต่ว่าใช้มือกดก็ดีกว่า
ข้าแบบนั้นไม่ใช่ ป่า
แบบนี้ครับ
โอ้น้อยนะ
จากนั้นก็กด ตรงนี้ ให้เป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นก็เอาสีขาวก้อนเท่านี้ครับมาใส่ตรงนี้ให้ ทั่วเลยนะครับ มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาสีดำก้อนเท่านี้นะครับ มาใส่แบบนี้ มันกลายเป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นการจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเอาใช้ช้อน มินิ กดไปไปตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ
ใครที่ใครเงี้ย ทำความคนใครแล้วซื้อมา ซื้อมาเกิน
จากนั้นเราก็ใช้ สีดำก้อนเล็กๆใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสีดำอีกก้อนหนึ่งมาใส่ตรงนี้ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็ จากนั้นเราก็ ใช้สีขาว หรือใช้สีเทา สีเทาก้อนแบบนี้นะครับ มาปั้นเป็น อย่างนี้ เส้นเล็กๆ แล้วก็เราก็เอามาใส่ตรงนี้ มันกลายเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำอีกข้างหนึ่ง มันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็เอา สีดำมาทำเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ทำเหมือนกันเลย แบบนี้ อยู่สามเส้น มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาสีส้มมาปั้นเป็นกลมๆ แบบนี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง แล้วก็ทำการ กดไปตรงล่างของวงกลมแล้วก็บีบ แล้วก็เราเอาจะมาทำเป็นตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาใส่ตรงนี้ครับ มันจะกลายเป็นรับรูปทรงอย่างนี้ จากนั้นเราก็เอาช้อนมินิมาทำเป็น ลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วจะกลายเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็จะมาทำตัวกัน แค่เราทำเป็นรูปทรงอย่างนี้กระบอก แล้วก็เรา เรา ปั้นเป็นวงรีแบบนี้ครับ แล้วก็ทำงานกด ให้เข้า ให้เป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็เอาสีขาว มาใส่ ข้างล่างของวงกวงรีนะครับ
เดียวท้อง ผู้ชาย หัว
จากนั้นเราก็เอา หัวของเสือมามาใส่ตรง ท่อนตัว จากนั้นเราก็หาสีดำ
กำลัง
มา
โดนซับ ยา
สีดำ สีดำ มาทำเป็นเส้น เป็นนี้ครับ
มันลืมไปว่าเมียมา
สีดำ
ขาย
ทำเป็นเส้นอย่างนี้ครับ
ครอบครัวที่ตั้งเลย
แล้วก็เรา ก็เอามาทาบตัว เสือแบบนี้ครับ
เรามันเอาอีกแต่นั้นมันเอา
แล้ว เราก็เอาสีดำมาทำแบบนี้เรื่อยๆเลยครับ มันจะได้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ใช้ สี ส้มมาทำเป็น รูปทรงกระบอกยาวแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะเอามากดเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เรา ทำเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็เราก็เอามาต่อที่ขา อย่างนี้ ทำแบบนี้อยู่หลายอยู่สี่อยู่สี่อัน
บอกว่า จะได้เล่นยาแต่ว่าอินหัว ยา ตัว นะ หัว แอล เข้าบ้านเขา แล้วหุ่นหัวโดนนักด้วยความหัวนัก ตัวหายแค่ว่า ตอนออกมาเอาของมา ป้าถ้าได้หนัง แต่ที่มีสตางค์แบบ
แล้วเราก็ใช้ช้อนมินิ
น้อง
กดไปตรง
อีของคน
ที่เรา ทำไว้
อีของคน
ตรงไปที
มาเอามาลง
่เท้าของเสือนะครับ
ลูกค้าสั่งอาหาร สั่งหมูดองสั่งหั่น ของทะเล เราไปส่งบ้าบอกคน ของอะไรต้องไปตีชีพเนาะ
มันจะกลายเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ปั้นเป็น แบบนี้นะครับแล้วก็เราเอางองอ หน่อยนะครับแล้วก็เราก็เอา สีดำมารอบ รอบนี้นะครับ ใส่รอบๆนี่ครับใส่รอบๆหาของเสือเลยครับ
บอกเส้นบอกปิ๊กไปลูก เข้า
อุ้ย เสือ มันจะเป็นรูปทรงให้เราใส่สามเส้นแล้วก็เราเอาดึงอันนี้ออก ให้หาคมมาแล้วครับแล้วก็เอาสีขาวใส่แทน
ก็อืม
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็งอ
ตอนนี้ทุนเนาะ
แล้วก็เอามาใส่ตรง ตรงนี้ครับ หาง เสร็จแล้วมันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ ขอบคุณครับแค่นี้นะครับ